สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับคุณครูหมิว คุณครูสิริแม่เจริญศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีสาระน่ารู้เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน มาให้ความรู้กับเด็กๆในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนของวิชาพละศึกษานะคะ เด็กๆ เอาละค่ะไปดูกันเลยว่าวันนี้เด็กๆจะต้องเตรียมใบงานหน้าไหนอย่างไรขึ้นมาบ้าง เอาละค่ะไปดูนะคะว่าวันนี้ให้ใช้ใบงานที่2นะคะ ชื่อเรื่องการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน หน้าด้านหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะลูก วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหว พละศึกษาคุณครูบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ศาสตร์ที่จะพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ มันเป็นพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมให้มีสุขภาพดีก็ได้ การเคลื่อนไหวพื้นฐานของร่างกายก็ได้ ทุกๆส่วนของชีวิตประจำวันเราเลยล้วนแล้วแต่เป็นสุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะลูกนะเอาละค่ะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของทฤษฎี หรือในส่วนของเนื้อหากันก่อนนะคะ บางสัปดาห์คุณครูอาจจะมีในส่วนของปฏิบัติให้เด็กๆได้ลองทำกันนะ ในส่วนของทฤษฎีวันนี้ที่ครูจะพูดถึงก็คือเนื้อหาด้านการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน การเคลื่อนไหวง่ายๆ ขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน เขาบอกว่าควรปฏิบัติให้ถูกต้อง เพื่อเกิดความปลอดภัย และสร้างเสริมบุคลิกที่ดีแก่ผู้นั้นนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำเด็กๆเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ก่อนนะคะ ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะลูกนะ ตั้งใจเขียนนะคะ แล้วไปดูที่ใบงานว่าเป็นรูปอะไร เขาถามว่าอะไรบ้างคำอธิบายในการทำใบงานครั้งนี้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลย ค่อยๆสะกดคำนะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพ และบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานใด รูปนี้เด็กๆดูซิว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบไหน เขาทำอะไรอยู่ รูปที่1เขาทำอะไรอยู่คะ รูปที่1คือเขากำลังยืนอยู่ใช่ไหมลูกเป็นรูปยืนอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนนะ ตรงนี้นะ เด็กๆไม่ต้องเขียนเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆจะต้องเติมคำตอบให้คุณครูตรงนี้ ซึ่งคำตอบตรงนี้จะอยู่ในคลิปวิดีโอต่อไปจากนี้นะคะ ต่อไปภาพที่2เด็กๆมาดูก่อน แล้วก็ตอบไปพร้อมกับคุณครูว่าภาพนี้คือภาพอะไร ภาพเขากำลังเดินใช่ไหมลูกดอเออนอเดินใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่3วันนี้มี3ภาพ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เด็กผู้ชายคนนี้กำลัง นั่งอยู่นะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนก่อนนะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องเขียนในกรอบตรงนี้นะลูกนะ ทั้ง3ข้อแล้วมาส่งคุณครู เอาละค่ะ ไปดูซิว่าท่ายืนท่าเดินท่านั่งเนี่ย ใช่การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานรูปแบบไหน รูปแบบมีทั้งหมด3ประเภท เป็นการเคลื่อนไหวง่ายๆขั้นพื้นฐานของร่างกาย ขั้นที่1ก็คือ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ อยู่กับที่แล้วเขาจะเรียกเคลื่อนไหวอย่างไร เดี๋ยวรอดูนะคะ 2 เคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่ 3 การเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวของมนุษย์เนี่ยตามธรรมชาติเลยมีแบ่งด้วยเป็นออก3ประเภท 3 ประเภทนี้เด็กๆอาจจะต้องเอาไปเติมคำตอบในข้อต่อไปนี้ ในข้อนี้ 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 บอกคุณครูซิว่ายืนเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหว อยู่กับที่หรือขณะเคลื่อนที่หรือใช้อุปกรณ์ประกอบ หรือเดินเป็นการเคลื่อนไหวแบบไหนขณะอยู่กับที่หรือเปล่าหรือขณะเคลื่อนที่ใช่ไหมหรือต้องใช้อุปกรณ์ประกอบเลือกมา1คำตอบนะคะข้อที่3เขาบอกว่ารูปนั่งเนี่ย เป็นการเคลื่อนไหวแบบไหนขณะอยู่กับที่หรือขณะเคลื่อนที่หรือใช้อุปกรณ์ประกอบนั่นเองนะคะเอาละค่ะไปดูกันเลยในลักษณะที่1เขาพูดถึงในเรื่องของการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ใช่ไหมลูก ขณะอยู่กับที่ เป็นอย่างไรการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวอยู่ขณะอยู่กับที่เนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยไม่มีการเคลื่อนที่ แสดงว่าเคลื่อนไหวแต่เกิดระยะทางไหมไม่เกิด เราสามารถขยับตำแหน่งได้ไหมไม่ได้เช่นอะไรบ้างดูรูปที่1เด็กผู้หญิงชุดขาวคนนี้กำลังทำอะไรอยู่กำลังเอามือเท้าสะเอวแล้วก็เงยหน้าขึ้นเงยหน้าลง แสดงว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือซ้ายขวาไหมไม่เกิดร่างกายเรายังอยู่นิ่งอยู่ใช่ไหมคะแค่เราขยับใบหน้าอันนี้ก็เช่นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ภาพที่1นะภาพที่2ผู้หญิงคนนี้กำลังออกกำลังกายอย่างตั้งใจเลยยืน แยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่แล้วกำลังยกแขนพร้อมกับดัมเบลขึ้นและลง อันนี้ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนใช่ไหมคะไม่ได้เกิดระยะทางใช่ไหมคะก็คือการเคลื่อนไหวยืนนิ่งๆอยู่กับที่นั่นเองภาพที่3 ผู้ชายชุดเหลืองกับกางเกงสีเขียวกำลังจ็อกกิ้งอยู่กับที่ การวิ่งย่ำเท้าอยู่กับที่ไม่ได้ไปข้างหน้าไม่ได้ไปหลังหรือไม่ได้ไปซ้ายหรือขวาวิ่งอยู่กับที่ยกเท้าแล้วก็ทำท่าวิ่ง อันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่รูปแบบที่3 4 การนั่งงอตัวหรือก้มตัวไปข้างหน้าไม่ได้เกิดระยะทางไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนั่งอยู่แล้วก็แค่ยืดตัวไปข้างหน้าใช่ไหมคะ หรือท่านั่งที่5และ6นั่งพื้น เด็กๆบางคนเหมือนเลยใช่ไหม ซนเป็นลิงเลยใช่ไหมคะยิ่งช่วงนี้ด้วยใช่ไหมลูกอยู่บ้านเนาะ อันที่5อันที่6 6ก็เป็นรูปนั่งเหมือนกันนั่งบนเก้าอี้ได้เคลื่อนที่ไปไหนไหมไม่ค่ะเพราะเขานั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่หรือ7ยืนอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้เดินไปไหนไม่ได้เคลื่อนไปอย่างไรนี่ก็คือตัวอย่างทั้งหมดของการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่เด็กๆอาจจะตอบได้บ้างแล้วใช่ไหมในข้อ1 2 3ว่าอะไรคือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ ต่อไป ลักษณะที่2ก็คือการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่แสดงว่ามันจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งและมันจะต้องเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะไปดูตัวอย่างกันเลยว่าเช่นอะไรบ้างตัวอย่างแรกของการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่ก็คือการว่ายน้ำ ว่ายน้ำเกิดระยะทางว่ายจากอีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งใช่ไหมลูกหรือการคลาน คลานจากซ้ายไปขวาจากหน้าบ้านไปหลังบ้านใช่ไหมยิ่งเด็กๆที่มีน้องเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าการคลานเนี่ยไม่ได้คลานอยู่กับที่แน่นอนก็คือคลานไปข้างหน้าใช่ไหมลูก ต่อไปการกระโดดก็ใช่การเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่เหมือนกันเพราะมันมีการเคลื่อนที่จาก บนลงล่างใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่อีกรูปแบบหนึ่ง ต่อไปการเดิน เดินให้เกิดระยะทางไม่ได้เดินย่ำเท้าอยู่กับที่หรือไม่ได้วิ่งย่ำเท้าอยู่กับที่เหมือนรูปด้านหน้าที่ครูพูดเมื่อกี้นะคะอันนี้มีการวิ่งแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเกิดระยะทางเดินก็เช่นกันมีการก้าวเปลี่ยนระยะเปลี่ยนตำแหน่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งอันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่ทั้งหมดนะคะ ต่อไปลักษณะที่3การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบการใช้อุปกรณ์แสดงว่าจะต้องมีตัวช่วยเสริมเข้ามาแล้วใช่ไหม ก็คือการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยมีการเคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยมีคำว่าอุปกรณ์เข้ามาช่วยอุปกรณ์นั้น จะประกอบไปด้วยอะไรก็ตามที่เกิดการเคลื่อนที่อยู่ด้วยเช่นลูกบอลเห็นไหมคะ วอลเลย์บอล รถจักรยานแก๊งหนุ่มๆกำลังปั่นจักรยานโดยใช้อุปกรณ์ก็คือเจ้าจักรยานนั่นเองหรือ ลูกฟุตบอล เด็กๆกำลังวิ่งไล่เตะลูกฟุตบอลอยู่ หรือเตะสลับกันส่งไปส่งมาอยู่ หรือผู้ชายคนนี้กำลังเล่นปิงปองอยู่ เห็นไหมคะ นี่ก็คือ การเคลื่อนไหวโดยมีอุปกรณ์เข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลก็ดี หรือการเป็นการ underball ก็ดี หรือเป็นการปั่นจักรยานก็ดี การเตะฟุตบอลก็ดี หรือการเล่นปิงปองก็ดี แบดมินตันเทนนิสก็ดี ล้วนแล้วแต่มีอุปกรณ์เข้ามาช่วยและเกิดการเคลื่อนที่ จึงเรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบการใช้อุปกรณ์นั่นเอง เอาละค่ะ สรุปง่ายๆสั้นๆ ให้เข้าใจก็คือการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานเนี่ย เด็กๆจะต้อง อาศัย ความชำนาญนิดนึงใช่ไหมคะ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหว ซึ่งจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ตามที่นักเรียนต้องการ แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความแข็งแรง เมื่อนักเรียนเนี่ยมีการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือออกกำลังกายเป็นประจำสำหรับคนที่ ขี้เกียจลุกขึ้นหรือเดินไปไหน หรือไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกายเป็นยังไงกล้ามเนื้อมันก็จะเหลวๆใช่ไหมคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันไม่ค่อยได้ทำงาน ถ้าไม่เกิดการเคลื่อนไหวเลยกล้ามเนื้อมันก็จะลีบอ่อนแรงไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ แล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้นั่นเองนะคะ หวังว่าใบงานวันนี้เด็กๆคงจะตอบถูกนะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอของคุณครูไป แล้วลองบอกคุณครูซิว่าเป็นการเคลื่อนไหวรูปแบบใด 1. รูปแบบการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่ และ 3. การเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ หวังว่าเด็กๆคงจะไม่งงนะลูกนะ แล้วก็เขียนตอบให้ถูกต้องในกรอบตรงนี้นะคะ ไม่ต้องบอกคุณครูว่ารูปนี้เป็นรูปอะไร ไม่ต้องบอกว่ารูปนี้เป็นรูปยืน ไม่ใช่ เด็กๆจะต้องตอบว่า รูปยืนเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวรูปแบบใดยกตัวอย่างเช่น เป็นการเคลื่อนไหว ขณะ อยู่ กับ ที่ ตอบแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ แล้วไปดูรูปที่ 2 ว่าเขาทำอะไร เขาเดินใช่ไหม เขามีการเคลื่อนที่หรือเปล่า 3 เขานั่งอยู่ คุณครูก็บอกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ในช่วงต้นคลิปเด็กๆลองไปย้อนดูคำตอบนะลูกนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูหมิวหวังว่าเด็กๆคงจะได้ความรู้ แล้วก็นำความรู้เนี่ยไปปรับใช้และก็ตอบคำถามให้ถูกต้องด้วย อย่าลืมว่านอกจากตอบถูกต้องแล้วเด็กๆตกแต่งให้สวยงามด้วยนะลูกนะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วหวังว่าเด็กๆคงจะดูแลรักษาสุขภาพอย่างปลอดภัยจากโควิด -19 แล้วหวังว่าในเร็ววันเนี่ยเราจะได้มาเรียน ออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย